อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง
ครับ
จ้ะ
พี่น้องที่รักครับ ในขณะที่เรากำลังรับกำลังเล่นเราแสดง
ฮะ
เรามีการถ่ายทอดไปทาง YouTube ไปทาง Facebook
อ่า
ไปให้พี่น้องชาว ไทยทั่วประเทศ
ทั่วโลกเลย
ทั่วโลกเลย
และก็ทั่วโลกที่มีอินเทอร์เน็ต
ครับ
เพื่อเป็นการเผยแพร่เพื่อเป็นการบอกกล่าวว่าวัดปากคลองเรามีของดี
ฮะ
พี่น้องกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับพิมพ์คำว่าแสดงสดที่วัดปากคลอง นะครับ นะพิมพ์แสดงสดที่วัดปากคลองแล้วจะได้ดูตัวเองแล้วด้วยแต่ถ้ามีภาพท่านติดไปในวิดีโอต้องกราบประทานอภัย
จ้ะ จ้า
ขออนุญาตด้วยนะ
จ้าไม่เป็นไรจ้า
เอ้า
รอบนี้
สนุกกันต่อครับก่อนที่จะพบกับหัวหน้าผู้นำทีมงาน
แจ็คธนพล
ครับผม
วันนี้เรายังมีพิเศษด้วยนะ
โอ้โห
นอกจากหัวหน้าแจ็คแล้วยังมีพระเอกเงินล้าน
นี่
เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
รอบต่อไปครับเชิญเลยครับผม
ไปเสริงสละลา
เอาแบบเสริมๆดีกว่า
กับก๊อปโฟเอสสักหนึ่งกระเบื้องครับ
จ้ะ
สาวนา หารักอ้าวพ่อจ๋าแม่จ๋าเชิญจ้า
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ สาวโซนาจังน้องมามีไพ่ปองมาจ้องมาหา บ้านอยู่เมืองอุบลบ่มีคนเมตตาก็เป็นสาวนาหาคู่ก็บ่มี ทุกข์และมาทุกแท้นอตั้งตาเฝ้ารอกันมาพ่อสักทีหลังนี้ตั้งแต่มันกลา ดำนาจนแขนเป็นกล้ามหน้ามองงามคือนางสาวไทยบ่ละมีใครจับจองเขาลดมองข้ามไป จนละมาจนยากแท้ ให้มาแล้วบอกไกลให้คิดสักไม่อ่อนให้ก็บ่หัน สามองค์แท้นอบุญบ่พอเฮ็ดต่อก็บ่ทันนะนอนฝันและผู้เดียวเศร้าเศร้านอนเหงาและผู้เดียวก็มอบุญน้อยบ่พอจะกินน้ำตา สาวชนานาดังเหมือนเป็นกำจ้องพาคอยน้องคอยคนหา ให้ที่มักก็มาที่ให้ที่นาจะยกให้ฟรีๆให้สนใจน้องสาวอย่ามัวหูเบาให้เฝ้ามาพี่ท่านนี่ก็เชิญเลยโลดอายสนใจก็เชิญเลยโลดเจ้าน้องบ่เอาและบุญค่า ดอก
ถึงพี่จะไม่หล่อ
แต่พี่ก็
เหม็น
ทำไมไม่อาบน้ำจ๊ะ
ฝนมันตก
สาวชาวนาจังน้องบ่มีไผปองมาจ้องมาหา บ้านอยู่เมืองอุบ
อลวา
ล บ่มีคนเมตตาก็เป็นสาวนาหาคู่ก็บ่มี ทุกข์แล้วมาทุกข์แท้นอตั้งตาเฝ้ารอแฟนมาพ่อสักทีหลังมือตั้งแต่ปั้นกลา ดำนาจนแขนเป็นกล้ามหน้าบ่งามคือหน้าสาวไทยบ่ละมีไผจับจองเขาละมองข้ามไป จนละมาจนยากแท้ไผบ่แลบ่ไกลไอ้ที่สุดไม่อ้อนให้ก็บ่หัน สาวมาองค์แท้นอบุญบ่พอเฮ็ดต่อก็บ่ทันละนอนฟันละผู้เดียวสอดเศร้านอนเหงาละผู้เดียวก็มอบุญน้อยบ่พอต้องเป็นน้ำตา สาวชาวนาหน้าดำเหมือนเป็นกำจ้องตาคอยน้องคอยคนหา ไผที่มักก็มาที่ให้กันนาจะยกให้ฟรีๆไผสนใจน้องสาวอย่ามัวหูเบาให้เฝ้ามาพี่คันนี้ก็เชิญเลยโหลดอายสนใจก็เชิญเลยโหลดเจ้าน้องมาเอาในเงินค่าดอง น้องมาเอาในเงินค่าดอง
ถึงมอสจะรูปหล่อ
โอ้โหแต่มอส
แต่มอสก็หล่อ
อะไรวะนะ
คิดไม่ออก
จากเซิร์งครับพี่น้องไปป่าทังก้ากับเกวลีศรีวิไลสักสองบทเพลงเริ่มต้นจากหัวลมฝาก โย
ยอมช่วยมาพาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยลั่นจวนก่อนเราอยู่กันเคยสุขเคยสันชิดชัยชวนหากระสุนคำครวญน้ำลมกับหวนรักใครกัน คำคนรำพันฉันยังคงจำรักรักรักให้ฝากคำมาจำนำแต่กูกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลัน คอยจนคืนวันเวียนเปลี่ยนพันเวียนมันคลอนนอนยังละเมอ
ลพบุรีขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว แหม
เธออยู่หนใด วอนลมเจ้าพัดพาคู่รักของข้าคืนจำทนฝืนฉันนอนสะอื้นหนาวสวงในลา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  อยู่แห่งไหนเรื่องคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญพาใจปว ปั่น หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกคุณป่องกันลมเคยสุขเคยสมแสนนาวรใจร้อนร้อนนอนก่อนหมอนเพียงเดียวได้ จงเอ็นดูใจ
สาวคนไหนหน้าตาดีส่งเสียงหน่อยเลย แหม
ใครก็ลำพอน วอนลมจ้าพัดพาคู่รักของข้าคือจงทนฝืนฉันนอนสะอื้นหนาวสวงข้างในลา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 อยู่แห่งไหนไม่ลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญพาใจปวนปั่น หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกคุณป่องกันลมเคยสุขเคยสมแสนนาวรใจร้อนร้อนนอนก่อนหมอนเพียงเดียวได้ จงดูใจ
ลพบุรีอายุไม่ถึง30ส่งเสียงหน่อยแล้ว โอ้โห
สุดยอดใครป้อนลมคอย ข้าวต้มหมูข้าวต้มไก่
หิวลงกินก่อน
เฮ้ย
สามชากันต่อครับผมกับเกวลีศรีวิไลบทเพลงเก่าๆนำมาขับร้องใหม่ ทาแป้งรอ เตรียมตัว one two three go
รีบรีบเรไรกล่อมพระไทยกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกลิบกรุงที่หอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า คำพูดคำจาก็ข้าแก่เพราะท่าแท้ ของเราใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวเขาเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลังกลัวเข้าจองกันได้ น้องจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ
ทาให้หอมเลยนะเกวลี
ได้เลยค่ะเดี๋ยวใช้แป้งตางูด้วย
ผมรู้คุณก็ใช้
ไม่ต้องพูด
โอ้
พอทาเสร็จปุ๊บก็ลงกระทะทอดได้เลย
ชุบแป้งทอด เรียกเด้งเรไร ดมพลึกไพลกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกลิ้งกลุ่งที่บอกควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มสาวไพลไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า คำพูดคำจาก็ค่าแก่เพราะท่าแท้ ของเราใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวเขาเป็นนะหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลังกลัวเข้าจองกันได้ น้องจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ
ปิดท้ายรอบนี้กับเสนาฟ้าสว่างหนุ่มหน่ารอหน่าโยกโยก หล่อลื่น
เมื่อถึงเดือนเมษาหนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากกัน เส้นสงกรานต์น้องก็พลันลืมพี่เธอทิ้งหน้าที่ไรจดหมายไม่มีใจน้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่งนา โยกโยกเฝ้าหลงคอยแต่สาวพี่หนาวใจหนักหนา อย่ามาฝนอย่ามาฝนหล่นมา หนมมาหน้าหนาวราไม่สิ้นจนฝนลงเดือนหกมวนนกโบกบินใจน้องเคลื่อนไปสิ้นถิ่นฐานบ้านเรา
อย่าร้องเดือนแปดก็พอ
เดือนสี่เจ้าไม่มา เข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้าสาลิการ้องครวญมาเบาๆสาลิการ้องครวญมาเบาๆที่ต้นสะเดาที่เฝ้ายืนมอง โยกโยกผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมองมองดูน้ำมองดูน้ำเออคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นพี่ฝันอยู่เดียว ต้นเหี่ยวเลี้ยวหาแต่นาง โยกโยก เดือนเจ็ดเจ้าไม่มา
ถูกสักที
จะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องครวญมาเบาเบาเอ้า สาริการ้องครวญมาเบาๆที่ต้นสะเดาพี่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษาหนุ่มบ้านนายิ่งมองมองดูน้ำมองดูน้ำเออกลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นพี่ฝันอยู่เดียวมองเห็นตาลต้นเดียวเลี้ยวหาแต่น้ำ
โอ้ เลี้ยง มันนัดกันมา
เอาโอเลี้ยงสักแก้วไหม
เสี ยงอยู่ไหนเสียง
โอ้โห
โอ้โหเสียงดี
นี่ทีมงานนายกอารมณ์เขานี่เข้มแข็งมาก
ครับ
นี่กินเหล้ากินเบียร์มันขมมากินผมไม่หวานเจี๊ยบ
เอาอีกเอาอีก
นี่สุขภาพแข็งแรงไปหาหมอแล้วหมอบอกในตับไม่มีอะไร
จ้า
แต่ในใจอยากมีหนู
เอ้ยเอาอีกเอาอีก
พอแล้วเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
เออ
ขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
จ้า
ขอบคุณพี่สาวมาลัยด้วยจากตลิ่งชัน
จ้า
น่ารักมาก
ขอบคุณทีมงานผู้ใหญ่อ้อด
โอ้โหน่ารักมากเลย
จากอบตจาก
บ้านหมี่
นี่จากมหาสอนลพบุรีบ้านมี
ลพบุรี
ครับ
น้องบอยน้องบอม
ฮะ
โอ้ขอบคุณทีมงานจากนู่นเลย FC จากเพจ 4S นะ
โอ้โห
น้องปุ๊กกี้น้องทัศนีจากปทุมธานี
ครับ ครับ
พี่ต่อพระรามสามก็มาวันนี้
โอ้ยมาไกลกันทั้งนั้นขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเจเมียนจากตากใบนะครับ
โอ้โหแกมาเหรอฮะ
เขาดูหน้าจอ
และก็ขอบคุณพี่ชายด้วย
ครับ
ครับ
ร้อยตำรวจเอกสมนึก นี่เลยทางหลว
โอ้
งสิงห์บุรี
ครับผม
สุดยอดเลย
และก็น้องหมูมาไม่มาเปล่าเอากุนเชียงปลามาฝาก
โอ้โห
พอผู้ใหญ่ครับคนดูทางบ้านก็เยอะนะทางไลฟ์สดนะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีพี่น้องที่ดูไลฟ์สดทางบ้านด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาพวกเราหมุนทักมือทักทายโบกไม้โบกมือหน่อยเร็ว
นี
น่ารักจัง
่
พี่น้องที่รักครับอย่างที่บอกนะครับว่าบริษัท 4S เราเนี่ย ไม่ได้สร้างเฉพาะลำวงชาวบ้านอย่างเดียว
ใช่ครับ
ครับ
ในห้างมานิตสีเลี้ยงประธานบริษัทวันนี้ท่านมาด้วย
ฮะ
สร้างลำวงชาวบ้านตั้งแต่ออส 4S
ครับ
แล้วก็ 4S คอมโบก็มีเจ๊กธนพลมีลุงสุริยา
โอ้โห
ครับ
ใครอีก
ใหม่ล่าสุดก็เป็นเอกรังสิโรจน์พระเอกนักบู
โอ้โห
นี่
และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจพี่น้องชาวสิงห์บุรีลพบุรีครับ
ครับ
สิ่งที่เรานำเสนอณโอกาสนี้จะเห็นว่าบนเวทีเนี่ย นักแสดงเราล้นบนเวทีเลย
โอ้โห
ฮะ
วันนี้จัดพิเศษให้กับท่านนายกณรงค์และก็พี่น้องชาวลพบุรี พระเอกเงินล้าน ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าหลวงพ่อสมิทชื่นชอบลิเก
ครับ
คืนแรกเรามีพรเทพ
พรเทพ
คืนที่สองเรามีสอนราม
นี่
พี่น้องครับ ในใจท่านอยากจะฝากเด็กหนุ่มคนนี้ครับ พระเอกลิเกเงินล้านพระเอกลิเกคอนเสิร์ตเสียงตบมือต้อนรับกับน้องเอิร์ธ
เอิร์ธโฟเอ
โฟ เอ
ส